ก็วันนี้นะครับผมมีเรื่องจะมาเล่าเหมือนเดิมเลย ก็เป็นเรื่องของพี่ที่จะไปเป็นทหารเขาจับได้ใบแดง แล้วเขาไปเป็นทหารเนี่ยเขาไปนานมาก นานมาก นานจน สองปี อ่ะสองปี <laughs> นับเพื่ออะไรไม่รู้สองปี แล้วพอเขาไปได้สองปีเนี่ยเขากลับมาเนี่ย เขากลับเข้าห้องปุ๊บเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยบนหัวเตียงมันมีเงินประมาณสักสองล้านบาทกับไข่อีกสามฟอง เขาก็เลยสงสัยมากเลยเฮ้ยทำไมมีไข่สามฟองอยู่วางวางอยู่บนหัวเตียง เขาก็เลยถามว่าตัวเองเพราะอะไรเหรอทำไมมีไข่สามฟองวางอยู่บนหัวเตียง ก็เขาก็เลยตอบไปว่า คือว่าที่รักที่รัก พอดีว่าตอนที่รักไม่อยู่เนี่ยเขาเหงามากเลย สองปีอะเวลาที่เขา แอบไปมีอะไรกับใครอะเขาสำนึกผิดในตัวเองสำนึกผิดในใจตัวเองเขาก็เลย มีอะไรกับใครหนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็จะเอาไข่มาวางบนหัวเตียงหนึ่งฟองโอ้โหคนที่เป็น ทหารเนี่ยเขาฟังแล้วเขาปลื้มปริ่มมาก น้ำตาไหล นี่ขนาดเราหายไปสองปีนะเนี่ย กูหายไปสองปีมึงมีไข่แค่สามฟอง โอ้โหเมียเรานี่ช่างซื่อสัตย์สุจริต ทั้งที่รู้ว่านี่แต่ก็ยังทำไม่ให้ ทีนี้ก็คิดว่าโอ้โห แล้วตังสองล้านล่ะ คิดในใจเฮ้ยมันทำธุรกิจส่วนตัวแน่นอนเว้ย รวยแล้วนะคราวนี้เขาบอกเอาตังสองล้านนี้เขาได้จากการเอาไข่ไปขาย คือมึงขายขายไข่ได้สองล้าน บ้านกูไม่ระเบิดแตกไปพอดีแต่ว่านั่นมึงเอาเวลาไหนไปทำงานทำงาน